สวัสดีค่ะ มาพบกับนิดอีกแล้วนะคะ ในโยคะ by นิดา ในวันนี้นิดจะมาชวนทุกคนฝึกโยคะอาสนะที่มีชื่อว่าอโดมุคาสวานอาสนะค่ะ อโดแปลว่าก้มค่ะ ส่วนคำว่ามุคาแปลว่าใบหน้า และสวานแปลว่าสุนัขค่ะ ในโยคะแบบดั้งเดิมค่ะ เขาจะเรียกในภาษาอังกฤษที่มีชื่อว่า Downward Facing Dog สำหรับโยคะสมัยใหม่ ที่เรารู้จักกันนั่นก็คือท่า Puppy Pose ค่ะ ท่านี้นะคะจะช่วยยืดเหยียดกระดูกสันหลังของเราได้ดีค่ะ เปิดหัวไหล่ของเราได้ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่นะคะที่มีความยืดหยุ่นน้อยค่ะ เรามีอุปกรณ์ตัวช่วยนั่นก็คือหมอนค่ะ เราจะใช้หมอนมารองตรงหน้าอกของเรานะคะ เวลาที่เราวางหน้าอกของเราติดพื้นแล้ว เรารู้สึกว่าเราหายใจไม่ได้ รู้สึกว่าอึดอัดอยู่ไม่สบายค่ะ เราจะใช้หมอนค่ะในการรองหน้าอกของเราเอาไว้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากให้ทุกคนเข้าสู่ท่าเตรียมของมาจริยาอาสนะนะคะกางนิ้วมือทั้ง10กอกให้กว้างๆค่ะ ข้อมือข้อศอกหัวไหล่อยู่ตรงกันค่ะ หัวเข่าข้อต่อสะโพกอยู่ตรงกัน ตามองตรงไปทางด้านหน้า กระดกก้นหย่อนหลังเข้าไว้ค่ะ ตามองตรงไปทางด้านหน้าไว้ จากนั้นนะคะ เราจะค่อยๆเก็บหน้าท้องนะ ค่อยๆเดินมือของเรา ไปทางด้านหน้าค่ะ จากนี้นะคะสำหรับถ้าใครค่ะ ถ้า ไม่สามารถที่จะวางหน้าอกของเราลงได้นะคะ ให้ใช้หมอนมารองที่หน้าอกของเราไว้เลยค่ะ ใช้หมอนมารองไว้แบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆยุบหน้าอกของเราลงไปวางที่หมอนค่ะ เบาๆค่ะ จะช่วยยืด จะช่วยรอง และจะช่วยให้เราวาง หายใจสบายมากขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ไปต่อได้นะคะ เราจะ มีความยืดหยุ่นมากพอนะคะ สามารถวางหน้าอกลงไปกับพื้นได้ค่ะ เราจะเอาหมอนของเราออกนะคะ จากนั้นค่ะ เราจะค่อยๆวางค่ะ หน้าอกของเราลงมากับพื้นค่ะ ค่อยๆวางลงไป วางหน้าอกลงไป ใกล้ๆกับ หัวเข่าของเราค่ะ เมื่อวางหน้าอกของเรามาได้แล้วนะคะ ให้เราเก็บหน้าท้องเข้าค่ะ เช็ค จัดระเบียบร่างกายของเราด้วย หัวเข่าของเราค่ะ ต้องตรงกับข้อต่อสะโพกนะ มาถึงตรงนี้นะคะ เราส่งสะโพกของเราขึ้นไปสูงๆ กระดกก้นขึ้นไปสูงๆ เก็บหน้าท้องวางหน้าอกของเราลงไปค่ะ จากตรงนี้เราจะได้รู้สึกว่ากระดูกสันหลังของเราถูกยืด หัวไหล่ของเราถูกยืดค่ะ จากนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะยืดกระดูกสันหลังมากขึ้นกว่าเดิม ยืดหัวไหล่มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ เราจะไปต่อที่ variation ของท่านี้กันค่ะ เริ่มให้ทุกคนวางหน้าอกของเรากลมลงไปกับพื้นแน่นๆนะ เราจะไม่ฝืนร่างกายนะคะ ถ้ารู้สึกว่าหายใจไม่ได้ หายใจไม่สบายให้รีบลงมาทันทีค่ะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไปต่อได้ค่ะ ให้เราจิกปลายเท้าทั้งสองข้างค่ะ จากนั้นค่อยๆวางหน้าอกของเราลงไป เก็บหน้าท้องค่อยๆลอยหัวเข่าของเราขึ้นมาค่ะ ลอยหัวเข่าของเราขึ้นมา แล้วส่งสะโพกขึ้นไปสูงๆ ส่งสะโพกขึ้นไปสูงๆเลย เก็บหน้าท้อง แอคทีฟขาทั้งสองข้างเหยียดตึง ตามองตรงไปทางด้านหน้า หายใจเข้าออกสบายสบาย เก็บหน้าท้องยืดหลังยาว ส่งสะโพกขึ้นสูงๆ 3 2 และ 1 จากนั้นค่อยๆวางหัวเข่าของเราลงมาเบาๆ จากนั้นเราจะไปต่อที่ท่าแก้กันเลย ให้เราสไลด์ตัวของเรามาทางด้านหน้า ค่อยๆวางสะโพกของเราลงไปกับพื้น เข้าสู่ท่า Baby Cobra ก่อนนะคะ เข้าสู่ท่าเจ้างูน้อยก่อนค่ะ จากนั้นค่ะให้เราเลื่อนมือทั้งสองข้างเรามาตรงหน้าอกของเรานะคะ ส้นเท้าฝ่าเท้าแยกออกจากกันนะ ขมิบก้นหายใจเข้าเก็บหน้าท้อง ขมิบก้นเกร็งท้องยกลำตัวของเราขึ้นมา ตามองตรงไปทางด้านหน้าเปิดหน้าอกไปทางด้านหน้าค่ะ อยู่ในท่า Cobra Pose หรือท่างูนั่นเองค่ะ จากตรงนี้ให้ทุกคนหายใจออกแล้วค่อยๆวางลำตัวของเราลงมา จิกปลายเท้า หายใจเข้ายกลำตัวของเราขึ้นมาค่ะ เข้าสู่ท่ามาจริยาอาสนะค่ะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เราก็ได้ฝึกกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จะรู้สึกดึงได้เลยใช่ไหมคะว่าหัวไหล่ของเราถูกยืด กระดูกสันหลังของเราถูกยืดมากๆเลยค่ะ อยากให้ไปลองฝึกกันดูนะคะสำหรับใครที่ทำ variation ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราค่อยๆฝึกค่อยๆทำในเลเวลของเรา สักวันหนึ่งเราก็จะทำได้ ร่างกายของเราก็จะมีความยืดหยุ่นมากพอค่ะ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ